สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปชมบรรยากาศของการนำเสนอโครงงานวิชาชีพของนักศึกษาแผนกวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ วิทยาลัยเทคนิคศรีสะเกษกันครับ
วุฒิพัฒน์เชื่อมั่นว่าท่านสุดยอดอยู่แล้วนะคะ
ใช้เป็น สื่อแม่เหลืองของเธอน่ะ มันทำให้มันก็สด แต่พอเธอเอา อ่า ไม่ balance
สำหรับคลิปนี้จะเป็นของกลุ่มไหนนั้นไปชมกัน
อ่าเป็นรูปตึกเนี่ยเรา
เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวเทคโนโลยีสารสนเทศทุกคนนะครับ
เลยครับ
วันนี้กลุ่มของข้าพเจ้าจะมานำเสนอการพัฒนาสื่อโมชั่นกราฟิกเรื่องแนะนำแผนกวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ เรามาชมกันเลยครับ ที่มาและความสำคัญนะครับผม ข้อแรกครับ บุคคลภายนอกมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยังไม่ทราบว่าแผนกวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศของเราเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้าง ข้อที่สองครับ บุคคลภายนอกมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับไม่ทราบว่าแผนกของเราเคยได้รับผลงานดีเด่นในทางด้านไหนบ้างนะครับผม ข้อที่สามครับ บุคคลภายนอกมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับยังไม่ทราบว่าเรียนจบแผนกวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศแล้ว สามารถประกอบอาชีพอะไรได้บ้าง ข้อสี่ครับข้อสุดท้าย แผนกวิชาของเรานะครับยังไม่มีสื่อแนะนำแผนกในรูปแบบของ motion graphic เลยครับ มาถึงวัตถุประสงค์นะครับผม วัตถุประสงค์ครับ เพื่อพัฒนาสื่อ motion graphic เรื่องแนะนำแผนกวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศครับ ข้อสองครับ เพื่อศึกษาความพึงพอใจของผู้รับชมต่อสื่อ motion graphic เรื่องแนะนำแผนกวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศครับ
เมื่อรู้ที่มาและความสำคัญกันแล้ว ก็ไปรับชมผลงานของเด็กๆกันเลยครับ
เรียนจบม สาม ม หก ไปเรียนต่อที่ไหนดี ถ้าน้องๆมีความชอบในด้านของคอมพิวเตอร์ อยากเขียนโปรแกรม ทำงานด้านกราฟิก แต่ไม่รู้จะเรียนต่อที่ไหน เราขอแนะนำ แผนกวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ วิทยาลัยเทคนิคศรีสะเกษ เรามาทำความรู้จักกับแผนกนี้กันได้เลย แผนกวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ แบ่งการเรียนการสอนออกเป็นสองหลักสูตร ได้แก่ หนึ่ง ประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือ ปวช สอง ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือ ปวส หมายความว่า ถ้าน้องๆเรียนจบม สาม และ ม หก ก็มีสิทธิศึกษาต่อที่นี่ได้ ถ้าพูดถึงแผนกวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ หลายคนอาจยังไม่รู้ว่าแผนกวิชานี้เรียนเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ล้วนๆ ไม่ว่าจะเป็น การประกอบและซ่อมบำรุงคอมพิวเตอร์ และการติดตั้งโปรแกรมพื้นฐานต่างๆ การเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ด้วยภาษาคอมพิวเตอร์ต่างๆ หรือใครอยากที่จะเป็นยูทูบเบอร์ แผนกของเราก็มีวิชาการสอนการถ่ายภาพ การถ่ายวิดีโอ รวมไปถึงการตัดต่อวิดีโอในรูปแบบต่างๆอีกด้วย การันตีความสนุกและความรู้ โดยผลงานและรางวัลต่างๆ ที่รุ่นพี่แผนกวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศได้สร้างชื่อไว้ ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง รางวัลชนะเลิศ การพัฒนาทักษะทางด้านนิเทศศาสตร์ โครงการบูก้าทาเลนเก้า ระดับประเทศ จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพ สอง รางวัลชนะเลิศ ขวัญใจอาชีวศึกษา โครงการอวดดีอาชีวะ ห้า โดยบริษัททีวีบูรพา สาม รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง การประกวดภาพยนตร์และสารคดี อาชีวะ คุณธรรมสร้างชาติ จากสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา จากรางวัลที่ได้รับมา บอกได้เลยว่าคุณครูทุกคนพร้อมที่จะถ่ายทอดความรู้ ความสามารถ และประสบการณ์ให้กับนักเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพแน่นอน เรียนจบสารสนเทศแล้ว ทำงานอะไรได้บ้าง หลายคนอาจสงสัยว่าเรียนจบแผนกวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศแล้ว ทำงานอะไรได้บ้าง แน่นอนว่าแผนกวิชาของเราผลิตบุคลากรให้สามารถไปทำงานในสายงานต่างๆ มากมายหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง โปรแกรมเมอร์ ยอดมนุษย์ที่ใช้ความรู้ความสามารถในการใช้ภาษาคอมพิวเตอร์ ในการสร้างโปรแกรมหรือแอปพลิเคชันต่างๆ บนโลกใบนี้ สอง กราฟิกดีไซน์ ผู้สร้างสรรค์งานศิลปะโดยมีเครื่องมือคือคอมพิวเตอร์ เพื่อออกแบบงานศิลปะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบโปสเตอร์ประชาสัมพันธ์ต่างๆ การออกแบบโลโก้ผลิตภัณฑ์ต่างๆ มากมาย สาม ผู้ออกแบบและพัฒนาเว็บไซต์ เป็นผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบ การออกแบบเว็บไซต์ การพัฒนาเว็บไซต์ การดูแลการตลาดของเว็บไซต์ และการบำรุงรักษาเว็บไซต์ สี่ ช่างภาพ ผู้ที่บันทึกเรื่องราวต่างๆ ไว้ในรูปแบบของภาพถ่าย เพื่อเก็บไว้เป็นความทรงจำที่ดีของใครหลายๆคน รับชมกันมาจนถึงตอนนี้ น้องๆ คงจะรู้จักกับแผนกวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศมากขึ้นแล้วใช่ไหมครับ รีบมาสมัครและเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเรา แล้วมาสมัครกันเยอะๆนะครับ
ต่อไปขอเรียนเชิญท่านคณะกรรมการ ให้คำแนะนำได้เลยครับผม
เออ รู้สึกตอนซาวซาวซาว background ตอนจบอ่ะ มันไม่มันยังไม่จบอ่ะทำให้มัน ให้เสียงมันลงพึบพอดีได้ไหม แล้วก็มีตัวหนังสือบางตัวเนาะมันมันต้องดูด้วยว่าช่องว่างอย่างเช่นชื่อ สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาอย่างเงี้ยมันมันมันแยกคำมันอยู่จริงๆแล้วมันต้องเขียนต่อกัน ดูด้วยนะครับ ขยับเข้ามาหน่อย นะอาจารย์ที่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 เห็นนะที่เห็น แล้วก็มีข้อความบางบางบางตัวมันค่อนข้างตัวเล็กไปหน่อย เสียงพูดเสียงบรรยายค่อนข้างเป็นธรรมชาติดีครับ สวย นะ ดีมาก ภาพสวย ทำได้ดี ค่อนข้างเป็นมืออาชีพได้เลย
ก็ขอชื่นชมในเรื่องของ คอนเทนต์นะครับคอนเทนต์ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ ก็คือ สามารถนำไป ใช้ในเป็นอะไรใช้เป็น สื่อแนะแนวการศึกษาได้แบบ ผู้ชมนี่เข้าใจเลยว่าสารสนเทศคืออะไรเรียนอะไรบ้าง ก็ขอเพิ่มเติมในส่วนของช่วงท้ายนะครับ ช่วงท้ายเหมือนมันจะวินาทีนานไปนิดนึงนะช่วงช่วงก่อนจบนะครับถ้า บีบได้แล้วก็ให้มันตรงกับช่วงจบของดนตรีเหมือนที่ท่านอาจารย์อุดรว่าก็จะจะดีมากนะครับถ้าถ้ามีเวลาก็ ปรับได้นะครับตัวนี้นะครับ ก็คงมีคำแนะนำแค่นี้ครับผม
จะได้จบ
ขอบคุณสำหรับคำแนะนำสำหรับของท่านกรรมการมากครับแล้วก็ขอบคุณอาจารย์วุฒิพัฒน์ที่ปรึกษาโครงการของเราด้วยนะครับที่คอยให้คำแนะนำมาตลอดขอบคุณมากครับ
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับโครงงานวิชาชีพของนักศึกษาแผนกวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ วิทยาลัยเทคนิคศรีสะเกษของเรา หากชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับนักศึกษาแผนกของเราด้วยนะครับ
วุฒิพัฒน์เชื่อมั่นว่าท่านสุด